สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้ตัวสัญจรนะบ้านผู้คาย ดงพี่อ้อครับ ดงพี่อ้อตะนองครับ นี่ครับมาดูบันไวเฮาส์นะครับ ที่ปลูกหน้าร้อนครับว่าเป็นยังไงครับ ดอกสวยต้นสวยใบหนาทนโรคไหมนะฮะเพราะว่าดูไปทุกจุดแล้วนะฮะทางโคกสนันนะฮะ ผู้ยางแล้วก็เขาดินฮะ ดอกสวยต้นดีทนโรคครับ วันนี้มาดูของสวนพี่อ้อบ้านผู้คายของเราหมู่สี่นะครับว่าเป็นยังไงไปดูนะครับผม นี่ครับดอกขาวโบ๊ะเลย ไม่มีเสียเลย นี่ ดอกดี ไอ้ไปหาหมดเลยเหรอ เหลือพอซีกเดียว โอ้โหพี่เอ้ยนี่มันสวยแล้ว โอ้ ดอกขาวโบ๊ะเลย นี่ครับ โอ้โห ไม่มีเสียเลยครับไวเฮา495ครับ พันหน้าร้อนครับ นี่สวนพี่อ้อของเรานะครับพี่อ้อพี่น้อง นี่ฮะ ของพี่หน้ามันเนียนนะ หน้าไอ้ ถ้าเป็นโฆษณาหน้ามันออกแบบไม่ค่อยเนียนนี่หน้าเนียน นี่ฮะกำลังออกครับนี่ ใบจีบใบเลี้ยง ดีหมดเลย ขังหมาปล่อยหมาหรือยังนะ <laughs> ผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปผมกลัวหมา โอ้ โหพี่เอ้ยมันก็สวยนี่ถือว่าสวยนะ
ร้อนได้ขนาดนี้ก็เอา
โอ้โหเนี่ยอันเนี้ยมันหน้าร้อนสรุปแล้วพันเนี้ยหน้าหนาวไม่ต้องมายุ่งกับมัน เพราะอันนี้เพราะเดือนอะไรอะพี่โอ มกรา ถูกไหม น่าจะมกราธันวา
14 มกราอีเพราะวันเด็กอะ
เพราะวันเด็ก
9 มกรา
9 มกรานะครับพันไวเฮา9 มกรา นี่ก็เราก็9 มกราก็ไปปลูก9 กุมภาเนาะ เดือนหนึ่งแล้วปลูกกี่วัน20 วันปลูก
เดือนหนึ่ง28 วัน
นี่8 วัน โอ้พี่โอ้ยไม่เสียเลย โอ้โหไอ้ผมไทยที่อื่นมันจะไปดูที่นี่บ้างโอ้ โหนี่ ผมนึกว่าอยู่ข้างนอกนู้น
มันก็ใช่แต่มันก็ใช่
แต่บนดินนี่มันดูดินนี่ดีกว่านะ
มันตัวมัน มา
นี่มันบางแล้ว
เพราะมัน
ถ้าไม่บางเดินมามันจะวินหู้เลย ใช้ได้ วันนั้นฉีด1,200ไปใช่ไหมวันนั้น
ฉีดเมื่อวาน
สองทางหรือทางเดียว
ฉีดเมื่อวานนี้
ทางเดียว นี่ครับนี่โอ้โหพี่โอ้ย สวยจัด สวยไปมีที่ตีเลยพี่อ้อ24 บาทพี่อ้อ
เราได้25นะเธอ
โอ้โหนี่ครับเนี่ยไวเฮาครับยืนยันนะครับไม่ต้องกลัวเลยพันหน้าร้อนหน้าหนาวไม่ต้องลงครับเน่าหน้าหนาวไม่ใช่เพราะว่าพันนี้มันหน้าร้อนจะแรกอยู่แล้ว ก็ให้พี่อ้อเขาลองดูว่าหน้าหนาวมันได้ไหมสุดท้ายแล้วคือไม่ได้หน้าหนาว
มันตรงช่วงว่าน้ำค้างมันแรงด้วย
หน้าร้อน ครับตรงหน้าร้อนจริงๆเลยเนี่ยหน้าร้อนไม่มีปัญหาเลย
นี่สวย
โอ้โหดอกพระเจ้าจอด
ไม่มาตอน
ของพี่หน้าขาวนะพี่อ้อ
ไม่มาตอนมันเขียวๆนั้นเยอะนี่
โอ้โหดูดอกตอนนี้ผมอยากดูดอกเดียวนี่ดอกช้างไปถึงไปเก้าขีดไหม
ใช้ได้
โอ้โห
นี่สมบูรณ์โลกว่านะ
สรุปแล้ว มันไม่ค่อยตายต้นเลยนะ มันชอบน้ำ เนาะ ชอบน้ำมากเลยผมดูแล้วเนี่ย แต่ว่าใบจีบเลี้ยงเป็นเหมือนกันแต่น้อยมาก
เพิ่งเป็นนี่แหละ
น้อยนะ
แรกไม่เป็น
ถือว่าน้อยจัดใบจีบเลี้ยงนะครับถือว่าเป็นน้อย เนี่ยเป็นน้อย จะไม่มีเลยฮะ มันไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้ มันจะมีบ้างแต่น้อยจัด
มันร้อนเกิน
โอ้โห เนี่ยรู้ได้ตัวนี้ดีปีหน้ารู้แล้ว นะ ราคาก็ไม่แพง
ต้องดูอากาศมันอีกนะ
คือง่ายๆมันชอบร้อน หนาวไม่ได้เลย เนี่ยหน้านี้ ดูถ่ายทุกที่แล้วผ่านหมดเลยพี่ ไม่มีเสียเลย มีเน่าบ้างแต่น้อยนับเป็นดอกได้เลยมันถือว่าน้อยจัด
มันที่แบบว่าน้ำขังรวมเยอะๆอะ
ใช่แต่น้อยแต่ถามว่าดอกของพี่หน้าขาว
เนาะ
แต่อยู่เขาดินหน้าเอาครีม หน้าเอาครีมไม่เนียน
แบบ
ดิน
เหลืองนิดหน่อย
เลือนนิดหน่อยแต่ของพี่ขาว ขาว นี่ฮะนี่ สวยเลยแหละถือว่าสวยเลยพี่ โอ้โห ตายอย่างงี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ต้องทำสิ
โอ้ยปีนี้กับพี่ของพี่อ้อก็ไม่ค่อยเสียอยู่แล้ว นะ
ได้พอได้ชุดแรก
ได้ ปีชุดแรกก็ได้แล้วก็ชุดนี้ก็ได้นี่ ชุดนี้ ปีหน้ามกราก็ซัดตัวนี้ ตอนออกดอกของพี่ออกนิดเดียวเนาะ
นี่ถ้าเพาะไล่อีกหน่อยก็ไม่ออกนะ
ไม่ออก
เพราะว่ามันยังไม่พ้น
พี่เอ้ย กุมภามันยังหนาวอยู่เลยพี่จะเอาอะไรมากมายมกรายังหนาวอยู่เลย
ดอกก็ไม่ออก
มันออกมันปอมาเอาดอกนิดเดียวอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าเป็นน้อย
ยังเหลือให้เราบ้างนะ
โอ้เหลือเยอะเหลือเยอะเลย โอ้ดินตรงนี้เหมือนดินทางนู้นเหรอ
ตรงนี้
เนาะ
มันขอปรับ นี่มันมาปนนะถ้าไม่ปนงามกว่านี้นะ
โอ้พี่เอ้ย
นี่ตรงนี้งาม ตรงนี้ตอนนั้นมันมีต้นชมพู่อยู่
โอ้
เพิ่งโละไป
เจ้าจอดพี่โอ้ย สวยชิค ดอกนุนๆเด็ดๆหน่อย นี่ ถือว่าไปบินกันน้อย ดอกเป็น9 ขีด 7 ขีดเลยเนาะ โอ้ ปัญหาทอยิงลำดอกคือปลูกแล้วจะให้มันเน่าเพราะต้องขายดอก ถ้าเน่าเลยจบเลยสวยถือว่าใบสวย อัด
โอ้ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว
นะ มันเริ่มแล้วตอนพี่ออกมาตอนแรกมันก็เริ่มกันไง ที่ออกดอก อัดปุ๋ยเค็มไปอัดกี่โรคปุ๋ยเค็ม
เฮ้ยปุ๋ยเค็มเราไม่ได้อัดเลยเราใส่30
ไม่เหรอ
0
นั่นไง สุดใครสุดมันเลยนั่นนะ ผมไปเอาแต่10-0นะครับพอเริ่มออกใส่อัด10-0ก็หาย
พอเริ่มปั้นก็ใส่17
17เนี่ยยืนพื้นจะใครมาใช้อะไรกันนั่นแหละคุณซึก เขาไม่เปลี่ยนเลย ของพี่หน้ามันขาว ไม่เสียเลย อันนี้นี่โอ้โห
ยังไม่ได้ฉีดยาหน้าข้าวเลยนะ
ไม่ต้องมาฉีดหรอกอันนี้ก็ได้แล้วไม่ต้องมาฉีดเฉยแล้ว
ใส่ทั่วก็
สวยมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับถ้าใครอยู่ภูคายก็มาดูได้ของพี่อ้อพี่น้อง ของเรานะครับนี่ ปลูกไวท์เฮาส์นะฮะ หน้าร้อนตอบโจทย์เลยครับ ตาอ้วนประเมินทุกที่แล้ว ทั้งโคกสนัน พุยาง น้องน้ำใสเขาดินแล้วก็จะนี่พุคายบ้านเราเนี่ยของพี่อ้อเลยที่ปลูกไอ้ไวท์เฮาส์เนี่ยของเขาเลยแต่ตอนหน้าหนาวหน้าหนาวไม่ผ่านครับเน่าครับ ประเมินแล้วพันธุ์นี้คือชอบหน้าร้อนนะ นี่ครับสวยมากเลย มีจำหน่ายแล้วที่ร้านตะอ้วนกับร้านตะเล็กครับสาขาผู้ขาย ขอบคุณมากพี่อ้อ
อ่ะ